สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ วันนี้เวลา 9:22 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปอาคารที่ทำการมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ตำบลดอนแก้ว อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะพระบรมรูปหล่อสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และพระรูปหล่อสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์จากนั้นทรงเป็นประธานประชุมสามัญประจำปี 2557 มีวาระรายงานผลดำเนินงานของมูลนิธิในรอบปีที่ผ่านมา เช่นการจัดตั้งโรงงานขาเทียมประจำโรงพยาบาลชุมชน เพื่อให้คนพิการขาขาดที่ด้อยโอกาสได้รับขาเทียมรวดเร็วและทั่วถึง แผนการปรับปรุงเพื่อยกระดับการให้บริการขาเทียม ด้วยวัสดุอุปกรณ์ที่ผลิตได้เองในประเทศ ร่วมมือกับสำนักงานมาตรฐานฝีมือแรงงานเพื่อพัฒนาช่างทำขาเทียมประจำโรงพยาบาลชุมชนและร่วมมือกับวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ผลิตช่างกายอุปกรณ์ นอกจากนี้ยังช่วยจัดตั้งโรงงานทำขาเทียมให้แก่ประเทศเมียนมาและมาเลเซีย มูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีตั้งเมื่อวันที่ 17 สิงหาคม 2535 ดำเนินงานสนองพระราชดำริสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ช่วยเหลือผู้พิการขาขาดทุกเชื้อชาติศาสนาโดยไม่คิดมูลค่าปัจจุบันสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงดำรงตำแหน่งประธานมูลนิธิสืบสานพระราชปณิธานจัดทำขาเทียมให้ผู้พิการทั่วประเทศละกว่า 30,000 ขาปัจจุบันมูลนิธิได้รับการรับรองคุณภาพมาตรฐานการพัฒนาประกอบชิ้นส่วนขาเทียม สามารถถ่ายทอดความรู้และส่งมอบเครื่องมือทำขาเทียมแก่ผู้แทนโรงงานทำขาเทียมประจำโรงพยาบาลชุมชนให้คนพิการขาขาดที่ด้อยโอกาสในชนบทได้รับขาเทียมที่รวดเร็วขึ้น เวลา 16 นาฬิกาเสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนราชินีเขตพระนครทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานงานฉลอง 150 ปีวันพระราชสมภพสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ประสูติเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2407 ทรงเป็นพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 5 และพระบรมราชชนนีในรัชกาลที่ 6 และรัชกาลที่ 7 ทรงสนพระราชฤทัยในการพัฒนาสตรีได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ตั้งโรงเรียนราชินีขึ้นเมื่อปี 2447 เพื่อเป็นที่ให้ความรู้ให้อ่านออกทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษและสามารถเขียนให้ผู้อื่นเข้าใจได้มีการอบรมศีลธรรมจรรยามารยาทและมีความรู้ทางการช่างฝีมือสามารถประกอบอาชีพได้ยูเนสโกยกย่องให้ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลกประจำปี 2556 ในฐานะที่ทรงมีผลงานดีเด่นด้านการศึกษาสำหรับเด็กหญิงและสตรีการศึกษาด้านสาธารณสุขศาสตร์วัฒนธรรมวิทยาศาสตร์ประยุกต์สังคมและมนุษยศาสตร์ เวลา 18:02 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในพิธีสมโภชเทวสถานโบสถ์พราหมณ์ณเทวสถานโบสถ์พราหมณ์ถนนดินสอซึ่งบูรณปฏิสังขรณ์แล้วเสร็จตามโครงการบูรณปฏิสังขรณ์เทวสถานสำหรับพระนครในโอกาสมหามงคล4 วาระคือเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชผู้ทรงสถาปนาเทวสถานเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา 84 พรรษาในปี 2554 สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา 80 พรรษาในปี 2555 และสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีทรงเจริญพระชนมายุ 84 พรรษาปี 2552 ซึ่งสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดสรรเงินส่วนพระองค์พระราชทานเป็นทุนในการบูรณะและได้รับเงินสนับสนุนจากภาครัฐภาคเอกชนและสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์การบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งนี้เป็นการบูรณะครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ตั้งแต่มีการสถาปนาทั้งการบูรณะสถานพระอิศวรโบสถ์ใหญ่สถานพระพิฆเนศโบสถ์กลางสถานพระนารายณ์โบสถ์ริมหอเวชวิทยาคมรวมทั้งภูมิทัศน์และระบบสาธารณูปโภคทั้งหมดเทวสถานหรือโบสถ์พราหมณ์ก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2327 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นวันนี้เวลา 8:25 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จไปทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ในการวางยาสลบสุนัขที่เข้ารับการผ่าตัดร่วมกับทีมสัตวแพทย์หน่วยศัลยกรรมโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนส่งวางยาสลบสุนัขชื่อบะหมี่พันชิวาว่าเพศเมียอายุ 11 ปี เข้ารับการผ่าตัดแก้ไขภาวะถุงน้ำที่รังไข่และมดลูกอักเสบส่งใช้เทคนิคการวางยาสลบด้วยการฉีดยานำสลบเข้ากล้ามเนื้อและใช้ยาสลบเข้าหลอดเลือดการรักษาทำได้ด้วยการทำหมันโดยการตัดมดลูกและรังไข่ออกรวมทั้งยังสามารถรักษาได้ด้วยการฉีดฮอร์โมนเพื่อเข้าไปสลายถุงน้ำที่รังไข่ ในช่วงบ่ายทรงวางยาสลบสุนัขชื่อลูซี่พันธุ์พุดเดิ้ลเพศเมียอายุ 14 ปีเข้ารับการผ่าตัดก้อนเนื้องอกที่เต้านมเพื่อเก็บตัวอย่างไปตรวจวินิจฉัยให้ทราบชนิดของเนื้องอกเพื่อเป็นข้อมูลสำคัญในการรักษาได้อย่างถูกต้องต่อไปโดยทรงเฝ้าติดตามสัญญาณชีพสัตว์ตลอดเวลาที่ผ่าตัดกระทั่งสัตว์ป่วยฟื้นเป็นปกติ จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ